โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็คลิปนี้ ฉลอง ยอด sub ถึง 500 คนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด sub กันด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ก็ ต่อไปก็เป็น 1,000 sub นะครับ ก็ อย่างที่เห็นเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาถึงอัปเดตประจำสัปดาห์กันนะครับ ก็สัปดาห์นี้ร้านค้านะครับ ก็มีวัสดุอัปเกรดรูนมาขายนะครับ 300 ถามว่าเยอะไหมก็ เมื่อเทียบกับการลงดันนะครับ หรือใครต้องการหาเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ใครรีบไปก่อนเลยนะครับ ตันไว ผมมองว่าเก็บดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งซื้อนะครับ มันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เราลงดันปกติแบบนี้ ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณอัพเร็วนะครับ เศษตรงนี้มันจะอะไรนะ เฟ้อนะครับ ถ้าคุณอัพเต็ม ยังไงคุณก็ลงตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเศษมันจะเหลือนะครับ อย่างเหมือนกุญแจเปิดลอตโต้นะครับ ไม่ใช่กุญแจเปิดช่องนะครับ ตอนเล่นใหม่ๆนะครับ กุญแจแบบหายากมากเลยนะครับ กว่าจะปลดได้แต่ละช่องนะครับ เดี๋ยวนะ จึ๊บจึ๊บ เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ก็สำหรับใครที่ เดี๋ยวนะ ได้100เหรอ โอเค อุ้ย สำหรับใครที่ลงดันไม่ไหวนะครับ อยากให้ มีคนพาลงดันนะครับ ก็ผมสามารถพาลงดันได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ สำหรับลิงก์ Facebook ส่วนตัวผมอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับใครที่จะจ้างเนาะ ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็คิดราคาไม่แพงนะครับ อันนี้เลยนะครับ ก็อย่างคนนี้นะครับ เขา แป๊บหนึ่งเนาะ นี่ครับ เขามาลง ใต้ดินนะครับ กับเกาะลึกลับนะครับ ก็ คิดราคากันเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับร้านค้าสัปดาห์นี้นะครับ วัสดุเงินเท ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ 300 สามารถอัพได้หลายขั้นอยู่นะครับ หินฝูง ไม่จำเป็นอ่ะ <laughs> อันนี้ก็หาได้ อันนี้ก็หาได้เนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้ามีงบเติมนะครับ จัดหินแร่ไปเลยนะครับ <laughs> แพ็กเหรียญทองนะครับ สุ่มตั้งแต่ 1,000 ถึง 200,000 นะครับ ใครต้องการทองด่วนนะครับ จัดไปครับ 5 แพ็กต่อวัน เฮ้ย ได้จำกัด 10 แพ็กนะครับ ก็ 400 ticket นะครับ จัดไปได้เลยนะครับ มีโอกาสได้เป็นล้านเลยนะครับ ใครได้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ บอกกันด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้แนะนำให้ซื้อเหรียญหายากเก็บไว้นะครับ ถ้าคุณไม่ซื้อพวกนี้เนาะ ฝึกฝน โหมด ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ก็สำหรับกิจกรรมนะครับ โหมด นิวเคลียร์ก็ได้ออกไปแล้วนะครับ สัญญากษัตริย์ยังอยู่นะครับ
Ayo pernah mah?
ลอตโต้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอ เมดิโลมานะครับ ผมก็จะรีวิวแบบเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็สำหรับ สัตว์ขี่ที่ขอเข้ามานะครับ
ชามนึง
น้ำเต้าเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะรีวิวให้แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟนอกจะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวไปรีวิวเซิร์ฟนอกเลยนะครับ ใช้งานจริงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ